My life be like, ooh, ah, yeah.
โก๋โอม พาลุย
สวัสดีครับวันนี้เจอช่องโกโอม พาลุยนะครับวันนี้พามาตกปลาช่อนหมายข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงเที่ยงนะครับ ว่าจะดูว่ารอบบ่ายผมจะได้สักกี่ตัวนะครับวันนี้ออกมาสายแล้วเพิ่งว่างช่วง 10 โมง 11 โมงนะครับ เลยนัดคุณหมอมาตกปลานะครับ เราดูนะครับว่าผมจะได้สักกี่ตัววันนี้มาเทสคันใหม่รอกใหม่ด้วยนะครับ เป็นคันใหม่รอกใหม่นะครับเป็นคันบาซอนนะครับรอก <coughs> ไดว่า อัลฟาแอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในหมายเลยดูเป็นหมายบัวแบบนี้ เดี๋ยวจะตีแบบเป็นช่องประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ <coughs> ดูหมายนี่มีตัวไหม <coughs> กัดเลย โอ้อยู่โอ้อยู่โอ้ยมุดฝั่งนู้น โอ้โหมุดอย่างนี้ได้ตัวไหมเนี่ย มุดอย่างนี้ได้ตัวไหมเนี่ย ไม้เดียวเลย ไหนปลา โอ้อยู่ด้วย ไซส์ดีด้วย ไซส์ดีทุกคน ครึ่งโลได้ มุดซะโอ้โห พ่อ โอ้โหลงคอทุกคน ลงคอ ไม่เห็นเหยื่อเลย ครึ่งโล ดู ลงคอครับครึ่งโลมีครับอ้วนตับเลย ฝากด้วยครับ Gen 2 FJS พัดนะครับ อยู่ ตัวเล็กครับตัวนี้ ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกทะลุตาไหมก็ทะลุตาไม่เอา มันเล็กเกิน เต็มเต็ม ตัวที่มาแล้วอีกตัวนึง ฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FGS พันนะครับ มีเหยื่อเดียวระเบิดได้ทุกหมาย ตีไปไหนวะเนี่ย โอ้ โห อยู่วะ กับเจ้า Gen 2 เอ้ย Gen 1 FJ พัน โหตะบิดพลิก2เลยดู กับเจ้า Gen 1นะ หวานเจี๊ยบ นี่ครับ หัวจิกเดี่ยวโป๊กนะครับกับปลายางมาอิบินะครับมาเทสหมายนี้หน่อย โอ้โห ชอบขึ้นตัวใหญ่ๆหมายนี้ หัวจิกประมาณ5 กรัมนะครับ จะมีตัวใหญ่อยู่กัดยากเหลือเกิน โอ้ยมาอย่างสวยดูน้ำใสๆ โหเจิกมาก็สวยเนี่ย โดนเลย โดนเลย โดนแล้วทุกคน โอ้โห ผมเจิกอยู่เลย อยู่ ไปดิ เดี๋ยวโป๊กสองไม้พอ เขี้ยวนักเหรอตรงนี้ โอ้ยดึงเบรก เบรกอยู่ไหนเบรกอยู่ไหน โดนดิ เดี๋ยวโป๊กโอ้ยหลุดพอดี โอ้โหไซส์ดีด้วยครึ่งกิโล หลุดพอดี เดี๋ยวโป๊กปลายยางมาเอบี โอ้โหวันนี้3แต้มครับปลายยางมาเอบีนะครับ โอ้ยเหลืองอ่อยเลย สวยงามครับ เจอกันตัวต่อไปครับโอ้โหดูตัวก่อน โชว์ตัวก่อนนี่อ้วนตับ ปลายยางมาเอบี ของแท้ กันไม่โดนดู โดนดิ โดนดิเฮียเจอเจนทูไปเอ้ยเจนวันกูไปรู้เรื่องดิมึงอะ เต็มปากดิห้าวตัวเล็กเองแม่งตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ ดูครับเจ้าเจนวัน FGS พัทนะครับตัวเท่าแต๊ด แม่งตัวใหญ่กัดไม่โดนแต่ตัวเท่านี้แม่งห้าว ฝากไว้ด้วยครับเจนวัน FGS พัทนะครับไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ กัดปุ๊บวัดเลย โอ้ติดข้างปากเนี่ย ง่ายตรงนี้ ดูติดนิดนึงแรง Gen 2 FJ พัด อวน โอ้โหแม่งแบตโกโปรหมดพอดี ไม่ได้เปลี่ยนแบต รู้เรื่องไอ้ตีใต้น้ำไม่กินพอตีผิวน้ำเอาเลยทุกคน โอ้โหผอมมากเลยปลาคลองใหญ่โอ้โหเคยโดนบิดแล้วด้วย ตาบอดมาแล้ว ต้องเอาอีกแล้วตัวนี้ใครปล่อยมันวะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ Gen 2 FJS Plus นะครับ ไปหามาใช้กันได้เลยจ้า ติดอะไรวะ โอ้ ดู อยู่แล้วไปยังมาอีบิ ไปยังมาอีบิ โอ้ยอย่ามุดสิ อย่ามุดสิ ใช้ดี ใครไปเกิน ใช้ดี ปลายางมาอีบี ปลายางมาอีบี โหโลได้ครับ มาแล้วครับ ปลายางมาเอบิ กับหัวจิกหัวโป๊ก แล้วก็โป๊กโป๊กโป๊กไปดี เดี๋ยวโป๊กอ่ะรู้จักเปล่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับไปหาซื้อกันได้เลยของค่าย FishingEZ นะครับ <sighs> เหนื่อย ตามอยู่ตั้งนาน gripper ก็ไม่ได้เอามานี่หว่า เดี๋ยวให้ดูตัวแป๊บนึง นี่เลยครับ โอ้โหไซส์ดีจัดเลยกัดเดี่ยวโป๊กนะครับปลายางมาอีบินะครับไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับกับ หัวจิก เดี่ยวโป๊กโอ้โหติดตะขอเดียวเองนะเนี่ยแต่แน่นกึ๊บ ฝากไปด้วยครับ ไซส์สวยจัด โลต้องมีโล1 ขีด อ้าวเจ้าตัวโคตรเล็กเลย ติดตอนไหนยังไม่รู้ กินเดี๋ยวโป๊ก ว่าแล้วต้องตายกับเดี๋ยวโป๊ก เดี๋ยวโป๊กทำงาน โดนแม่งไม่ทันเปิดคลิป ป๊อกกินซะแล้ว ตัวเท่าแต๊ด ทะลุตาไหมลูก อุ๊ย แรงเยอะตัวเล็กเนี่ย อ๋อไม่ทะลุอุ้ยไม่เปิดคลิปแม่งเอาอย่างเดียวเลยปลาตรงนี้ แม่งเขินกล้องเต็มปากเต็มคำตัวนี้ไส้ดีว่ะ โอ้ปลาอีดาบ อี ไซส์ดีตัวนี้ไซส์ดี ตัวนี้ไซส์ดีตัวโอ้ตัวมาเช้าเปล่า ตัวมาเช้าเปล่า ตัวมาเช้าเปล่า มึงคือตัวมาเช้าหรือเปล่า ครึ่งโลตัวนี้ กัดเจนทูลงคอไปเอ้ยเจนวันลงคอไปดิท่าน เรียบร้อย ช่วงเย็นมาแก้มือสำเร็จ คนละตัวกันรู้สึก ตัวนู้ใหญ่ ไซส์ดีครับ กัดเจ้าเจนวัน FJS พัดนะครับประมาณ3ขีดนะ ฝากด้วยครับเจนวัน FJS พัด กัด ไม่โดน ดู ไอ้ป๊อกตัวนี้ ป๊อกตัวนี้ไม่ใช่ตัวเมื่อเช้า แต่เจ้าเจนวัน FJ พัดสีเหลือง หวานเจี๊ยบ กี่ตัวแล้ววะเนี่ย เต็มปากเต็มคำเลย เจนวันครับรู้เรื่อง ทะลุตาอีกแล้วฝากไว้ด้วยครับเจนวัน FJ พัดนะครับ ทะลุตา ดู โอ้ติดไหม เอ้ากระสุง โอ้โหว่าทำไมกัด ไอ้เหี้ยกระสุง ว่าทำไมกัดแน่นจัง เอ้า กระสุงเฉย โอ้โหกัดเจนวันเต็มปากเต็มคำไปดิ ทะลุตาเปล่าวะ เดี๋ยวปล่อยมันดีกว่าปลากระสุง ทะลุตาไหมลูก ขออย่าให้โดนตานะโอ้โหไม่เหลือ ไม่เหลือเข้าตา อย่าให้โดนตาเลย โอ้ปล่อยได้ กระสุงไซส์สวยนะครับ ดูไซส์โคตรสวย บางเกือบครึ่งโลได้ครับดู สวยจัดกระสุง โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมันกัน ภาคใต้ไม่ถือว่าหา ยากนะหาง่าย ภาคใต้ ให้กูเปิดเบรกอยู่ ขึ้นมาหนุ่ม ขึ้นมาหนุ่ม ขึ้นมาไอ้หนุ่มใจดีเออ กระดียางแรมเพรดอีกแล้ววันนี้โอ้โหติดสองตาแบบนี้โอกาส 0% น่าจะรอดไอ้น้อง นี่ครับกระดียางแรมเพรดอ้วนชิบหายเลยปลาที่นี่ โอ้ดูเลย หัวตัดเดียวคอกลมดิกเลย ประมาณ2 ขีดนี่ตัวนี้3 ขีดต้องมี ดูกระดียางครับ เรียบร้อยเลย หวานเจี๊ยบ โอ้ยดันขึ้นดันขึ้นใส่ บินเลย ขึ้นมาแล้ว3 ขีดเอ้าหลุดพอดี ใจเย็นไอ้หนุ่ม อุ้ยไซส์ดี3 ขีด มาแล้วครับตัวหนึ่ง ไซส์สวยไซส์สวยฝากไว้ด้วยครับกับเจ้าเจนวัน FGS พัดนะครับ วัดเป็นโดนนะครับ นี่เจ้าเจนวัน FGS พัดนะครับ รู้เรื่องไม้เดียว เอาเด็กยากอย่างนี้ อุ้ย โดนอะไรเหี้ย กล้องถึงอะไร ไอ้ป๊อก เข้าตาเรา ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก กับเจน2 FJ พัด หวานเจี๊ยบ วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งวันนะครับได้มาก็ใช้ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋โอมพาลุยด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับว่าได้สักกี่ตัวนะครับ ดู โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ตัวนะครับ โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโก๋โอมพาลุยด้วยนะครับเจอกันทริปหน้าครับว่าจะไปที่ไหนต่อ นี่ กับเหยื่อตัวใหม่นะครับ หัวจิกเดี๋ยวโป๊กนะครับปลายางมาโอบิครับผม